สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องของว่าอาการอะไรบ้างนะครับ ที่มันไม่น่าจะเป็นจากวัคซีนของโควิดแล้วเราก็จำเป็นจะต้องไปหาสาเหตุอื่นๆดูนะครับ ว่ามันเป็นอย่างอื่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราคิดว่ามันเป็นจากวัคซีนอย่างเดียว โดยที่เราไม่สนใจว่ามันเป็นอย่างอื่นหรือเปล่าเนี่ยบางทีอาจจะพลาดการวินิจฉัยบางโรค แล้วก็อาจจะทำให้เราเสียเวลาไปได้นะครับ ก่อนที่เราจะได้รับการรักษานะครับ ก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับอาการของวัคซีนที่มีผลข้างเคียงต่างๆเนี่ยส่วนมากแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ในช่วง 2-3 วันแรกเท่านั้นนะครับ อาการอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันนานเกินกว่านั้นเนี่ยบางครั้งเราอาจจะต้องไปตรวจด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่เคยมีอาการอะไรมาก่อนหลังจากฉีดวัคซีน เช่นอาจจะมีอาการปวดบริเวณที่เราฉีดมีอาการมึนหัวปวดหัวเล็กๆน้อยๆเป็นไข้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หายไป แต่หลังจากนั้นเนี่ยสักอาทิตย์หนึ่งมีอาการใหม่ขึ้นมานะครับ เช่นอยู่ๆก็ทำไมรู้สึกปวดหัวรู้สึกเพลียนะครับ มีอาการคลื่นไส้หรือบางคนมีอาการแน่นหน้าอกอะไรที่เพิ่มขึ้นมาตอนช่วง1อาทิตย์เนี่ยทั้งที่ก่อนหน้านั้นมันไม่มีอะไรเลย หรือบางคนเนี่ยฉีดไปแล้วผลข้างเคียงต่างๆ มีน้อยมากนะครับ ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาเลย แล้วก็คิดว่าไม่เป็นอะไรนะฮะแต่พอที่ 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์เอ๊ะทำไมเรารู้สึกว่าร่างกายไม่ปกตินะฮะ มีมึนหัวเพิ่มขึ้น มีปวดหัว มีแน่นหน้าอกหายใจแล้วก็เหนื่อยนะครับ พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นอาการที่เราควรจะต้องไปหาโรคอื่นนะครับ มันไม่ใช่จากวัคซีนนะครับ วัคซีนเนี่ยลักษณะของมันก็คือถ้าเกิดจะเกิดผลข้างเคียงมันก็จะเกิดตั้งแต่แรก ๆเลยนะครับ โดยเฉพาะในอาทิตย์แรกเนี่ยมันจะมีอาการก็จะมีเลยนะครับ ส่วนหลาย ๆ คนเนี่ยส่วนมากแล้วนะครับ มันจะมีอาการตั้งแต่แรกที่เราฉีดเข้าไปในช่วงแรกแล้วก็วันรุ่งขึ้นเราก็อาจจะมีอาการได้เลยก็ได้นะครับเช่นพวกมีไข้มีหนาวสั่นอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีได้เลยนะครับ ทีนี้อาการที่มันเป็นยาวต่อเนื่อง เช่นว่าถ้าบางคนเนี่ยมีอาการปวดบริเวณแขนแล้วก็ปวดต่อเนื่องไปเลยนะครับ โดยที่มันยังไม่หาย เช่นว่าผ่านไปอาทิตย์ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ก็แล้วมันยังปวดอยู่เหมือนเดิมเนี่ยนะครับ ให้เราสังเกตอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าอาการปวดของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นมากขึ้นนะครับ เป็นเท่าๆเดิม เป็นเท่าๆกับไอ้วันแรกที่เราเริ่มเป็น หรือมันดีขึ้นนิดหน่อยแต่ว่ามันยังไม่หายสนิท อาการเหล่านี้เนี่ยไม่มีความจำเป็นจะต้องไปพบแพทย์นะครับ มันเป็นอาการปกติเลยนะครับ บางคนจะมีอาการที่นานกว่าธรรมดาได้ โดยเฉพาะอาการปวดบริเวณใกล้เคียงนะครับ พวกนี้ก็สามารถทานยาแก้ปวดต่างๆ แล้วก็ใช้การประคบร้อนแล้วก็นวดได้นะครับ มันจะทำให้อาการปวดของท่านบรรเทาลงนะครับ สำหรับอาการที่ ยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยจะมีอาการเพลียแล้วก็ปวดหัวนะครับ ถ้าปวดหัวที่เป็นจากวัคซีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วงอาทิตย์แรกเท่านั้น อะไรที่มันเลยนั้นไปแล้วมันยังปวดไม่หายเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องไปตรวจเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ว่าเรามีโรคอย่างอื่นแทรกซ้อนหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นบางกรณีได้เช่นบางคนที่เป็นไมเกรนง่ายๆเนี่ยครับในช่วงวันแรกที่เราฉีดไปเนี่ยอาจจะทำให้ไมเกรนกำเริบเพราะว่าเวลาหลายๆอย่างนะครับมันทำให้ไมเกรนกำเริบได้เช่นว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับมีความเครียดเพิ่มขึ้นทานอาหารไม่ตรงเวลาอย่างเงี้ยไมเกรนก็จะขึ้นนะครับหรือว่ามีการอักเสบในร่างกายต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเราฉีดวัคซีนเกิดการอักเสบในร่างกายนะครับเราก็ทำให้ไมเกรนมันกำเริบได้ในบางคนนะครับไม่ใช่ทุกคนที่เป็นไมเกรนจะเกิดการกำเริบนะครับ ดังนั้นพวกนี้เนี่ยอาจจะมีอาการเรื้อรังยืดยาวได้กว่าอาทิตย์หนึ่งนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็อาทิตย์หนึ่งก็จะหายแล้วครับถ้าเกิดเกินนั้นแล้วเนี่ยอาการปวดหัวแล้วยังไม่ดีขึ้นบางทีเราจะต้องไปตรวจเพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือจากนี้นะฮะอาการอะไรอย่างอื่นก็ตามนะครับที่เกิดขึ้นตั้งแต่แรกแต่มันเป็นต่อเนื่องยาวเกิน1อาทิตย์นะครับถ้ามันเริ่มดีขึ้นแล้วหรือถ้ามันทรงๆเนี่ยอันจริงๆอย่างเงี้ยไม่จำเป็นจะต้องพบแพทย์ก็ได้นะครับแต่ถ้าเรากังวลหรือว่ามันเป็นมากขึ้นนะครับอันนี้คงจะต้องไปพบแพทย์เพื่อดูว่ามีสาเหตุอื่นไหมนะครับ ต่อไปก็คืออาการอะไรบ้างที่มันไม่น่าจะเป็นจากวัคซีนนะครับยกตัวอย่างเช่นเลยนะครับคือ อาการคล้ายๆหวัดเช่นมีน้ำมูกนะครับมีจามมีเจ็บคอนะครับเสียงเปลี่ยนนะครับหรือมีอาการหอบเหนื่อยขึ้นมามากกว่าปกตินะครับพวกนี้เนี่ยจริงๆเราสงสัยได้เลยว่าเราอาจจะต้องไปตรวจโควิดนิดนึงนะครับเพราะว่ามีหลายๆคนนะครับที่ไปฉีดวัคซีนโดยที่ไม่ทราบว่าตัวเองเป็นโควิดแล้วมันบังเอิญเริ่มออกอาการโควิดพอดีแล้วก็มีอาการดังนั้นขึ้นมานะครับเพราะว่าอาการที่มีเจ็บคอน้ำมูกไหลจามพวกนี้นะครับไม่ใช่อาการจากการฉีดวัคซีนนะครับมันไม่ใช่อาการข้างเคียงนะครับท่านที่มีภูมิแพ้ก็บางทีมันแยกไม่ได้นะครับว่าเป็นภูมิแพ้หรือเป็นโควิดนะครับถ้าท่านไม่แน่ใจไปตรวจซะก่อนดีกว่าครับเพื่อความแน่ใจนะครับเพราะว่ามันไม่มีวิธีการที่จะบอกว่าการที่คัดจมูกน้ำมูกไหลจามเนี่ยมันเป็นจากวัคซีนที่ทำให้บังเอิญท่านไปติดโควิดขึ้นมาหรือมันเป็นจากการที่ท่านบังเอิญมีภูมิแพ้นะครับมันต้องไปแยกกันแต่ที่แน่ๆคือมันไม่สามารถ เป็นจากวัคซีนได้อาการที่ผมพูดมานะครับคือจามน้ำมูกไหลเจ็บคอนะครับพวกนี้ไม่ใช่จากวัคซีนแน่ๆนะครับ เราจะต้องไปตรวจให้แน่ชัดซะก่อนว่ามันเป็นอย่างอื่นหรือเปล่านะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็อยากมาเล่าคร่าวๆให้หลายๆคนฟังแล้วกันนะครับว่าอาการอะไรบ้างที่เราควรจะต้องไปตรวจเพราะว่ามีหลายคนสอบถามกันเข้ามามากมายเนี่ยฉีดไปแล้วตั้งนี่ 2-3 อาทิตย์แล้วทำไมมันยังไม่หายปวดทำไมปวดหัวเรื้อรังทำไมมันจึงรู้สึกเพลียปกติ ที่ต่างไปจากปกตินะครับพวกนี้ถ้ามันไม่มากขึ้นกว่าเดิมมันเป็นประมาณเดิมหรือว่ามันลดลงนิดหน่อยแต่ยังไม่หายขาดพวกนี้ไม่ได้กังวลอะไรนะครับมันหายไปของมันเองและก็ที่สำคัญคือมันสามารถฉีดเข็มต่อไปได้นะครับ โอเคตรงนี้ก็คร่าวๆแล้วกันนะครับใครมีคำถามอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวัคซีนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ